All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again. Oh, your sweet voice is like a feather.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นอนนาคาเฟ่นะครับ วันนี้มากับแอเบล2คนนะครับ ก็คือมากินข้าวเที่ยงนะครับ ก่อนที่จะออกไปสนามซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์แอปเบลหทัยรัตน์จารัตน์กันที่นี่นะครับ พร้อมกับการรับประทานอาหาร แล้วเราจะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ว่าอาหารกับเครื่องดื่มที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนเครื่องดื่มตอนนี้นะครับ เราได้มาแล้วนะครับ ของปอนเป็นชาเขียวเย็นนะครับ ส่วนของแอปเบลเป็นลาเต้เย็นนะครับ ก็สำหรับชาเขียวเนี่ย โอเคเลยนะ รสชาติอร่อย แล้วก็ราคาก็ไม่สูงด้วยแค่ 60 บาทเอง ชาเขียวเย็นนะครับ 60 บาท นี่ก็อร่อยรสชาติกำลังดีสำหรับใครที่ชอบชาเขียวเนี่ยแนะนำที่นี่นะครับ นอนนาคาเฟ่ครับ ก็ตอนนี้รออาหารมาเสิร์ฟนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็มาสั่งต้มยำรวมนะคะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ ดูดูค่ะดู ค่ะแล้วก็เมนูต่อไปนะคะก็คือกะเพราหมูกรอบค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับแอปเปิลหทัยรัตน์จารัตน์นะครับ หนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซีสู้ศึกไทยแลนด์ลีก 2021 ถึง 2022 นะครับ ต้อนรับเธอกลับบ้านจ้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาเมาส์มอยกับแอปเบลนะครับ ก็ขอทานข้าวไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราต้องไปไหนต่อ
ไปสนามซ้อมสิคะรออะไรล่ะคะ
เรามีซ้อมบ่าย 3แล้วทุกคนตอนนี้บ่ายโมงละไม่รู้จะกลับไปซ้อมทันไหม เดี๋ยวโดนสายหมูไล่บอลอีก เจ็บขี้ไข่อีก ถามความรู้สึกที่ได้มาเล่นกับขอนแก่นสตาร์วีซีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมา ก็ขอนแก่นก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองอะ ก็คือ ไม่ต้องพูดอะไรมากอะ มันอยู่ในใจอะ
อบอุ่นเนาะ feel อบอุ่น feel อบอุ่น
เธอถามหาบักนาวบอก เฮีย
บีบไส้นั่นเป็นยัง
โคตร
นี้ ต้มยำนะครับ โฟกัสบนเนาะ โอ้โอ้ย่อย ก็คาดหวังยังไงบ้างกับผลงานปีนี้เอเบล
ปีนี้ก็ไม่ได้ว่าจะ หวังเข้าชิงอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าแค่ สามารถกลับมาช่วยทีมได้อย่างเต็มที่แล้วก็ สร้างรอยยิ้ม ให้กับผู้ชมแล้วก็แฟนคลับของชาวขอนแก่น
ให้พูดถึง พี่ปัญญาหน่อย ในนาม เขาเรียกอะไรผู้จัดการทีม รู้สึกไงบ้าง
พี่ยาเป็นคนน่ารักนะคะ
ใช่อันนี้เห็นด้วย
เป็นคนน่ารักแล้วก็ เปรียบเสมือน คนในครอบครัวเลยอะ
เหมือนเป็นหัวเรือใหญ่ เป็นพี่ใหญ่
ใช่
เป็นพ่อเป็นทุกอย่างพี่ปัญญาเป็นทุกอย่างให้ทีม คุยได้ทุกเรื่อง ก็ ให้พูดถึงผู้ใหญ่ในทีมท่านอื่นๆหน่อยที่อยู่เบื้องหลังทีมของเรา
ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านลุงผู้ว่าแล้วก็คุณโชคแล้วก็ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่ ไม่ทอดทิ้งนักกีฬาแล้วก็ ทำให้จังหวัดขอนแก่นเป็นที่รู้จัก ของคน ก็ ยังไงก็จะทำให้มันเต็มที่ค่ะ
ก็ปีนี้เต็มที่แน่นอนนะครับกับ ขอนแก่นสตาร์วีซีในการสู้ศึกไทยแลนด์ลีกนะครับส่วนสปอนเซอร์ เข้าได้นะครับเข้าได้ทั้งช่องทั้งสโมสรนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เห็นใจเด็กตาดำๆแล้วก็เห็นใจนักกีฬาหน่อยนะครับเข้าเยอะๆนะ เราตั้ง ความหวังไว้ที่ อันดับที่เท่าไหร่ จุดมุ่งหมายของเราในปีเนี้ย มีไหมจุดมุ่งหวัง
ถามว่าปีนี้เนี่ย รอบ4ทีมเราก็น่าจะเข้าได้ค่ะเพราะว่าแต่ละทีมนี้ก็ น่าจะสู้กันสนุกอะ
ใช่
แต่ว่า ยังไงก็เราก็ขอแค่ให้ ทุกคนเต็มที่ทุกแมตช์
ก็คือความหวังของ สโมสรเราก็ยังไม่เปลี่ยน ก็คือ โอ้ยร่มเย็นแห้ง
เริ่มเย็นจริงๆเป็นตานอนเนาะ นอนเว้น
ความหวังของเราก็คือ Final Four นะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วเราพลาดไป แต่ว่าปีนี้เราจะกลับมาแก้มือใหม่ เรา จะต้องเข้า Final Four ให้ได้ ใช่ เรื่องที่จะถามต่อไปนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้ นั่นก็คือเรื่องของหัวใจ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
<sighs> ลมเย็นเย็น มีใครสนใจรับไปดูแลไหมคะหัวใจยังว่าง4ห้องเลยค่ะ
เออ ค่าตั๋วบ่แพงจ้ะ เหล่าสองไหไก่น้อยสองตัวแล่นนำฮอดบ้านแม่นนี่
เฮ็ดกับข้าวได้อยู่เด้อจ้า
หัวใจยังว่างจะมีใครบ้างจับจอง
ใช่
อันนี้ก็ ถือว่า มา vlog ให้ดูแล้วก็ มาพูดคุยสัพเพเหระให้ดูหลังจากที่ กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มีภารกิจ ที่ต้องไปช่วยสโมสร โคราชในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็ อาจจะเข้าแคมป์ช้ากว่าเพื่อนหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นไปตามแผนที่สโมสรได้วางไว้ก็คือ เราจะไม่เปิดตัวแอปเบลจนกว่าจะถึงวันแข่ง นอกจากแอปเบลเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งรายชื่อผู้เล่นสำคัญ จะสวมเสื้อเบอร์ไหน ไม่รู้นะครับ แล้วต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นใคร ในการที่จะช่วยสโมสรเราเนี่ย ไปสู้กับทีมอื่นเพื่อที่จะเข้าสู่รอบ Final Four ในปีนี้ แต่วันนี้ที่เรามา vlog ให้ดูแล้วก็มาเปิดตัวแอปเบลเนี่ย จริงๆอ่ะ เรา ทำให้ดูเป็นที่แรกแล้วก็น่าจะที่เดียวที่จะได้พูดคุยกับนางแบบนี้ได้ออกมาทานข้าวได้พูดคุยเพราะฉันคือหนึ่งใน ทีมงานของสโมสรและฉันคือ ผู้จัดการคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้จ้ะ นะน้องนะ ก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ได้มีโอกาสพูดคุย แต่ว่าเสร็จจากนี้ก็คือต้องไปซ้อม สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็คิดว่าน่าจะ 70% ละ
70 อีก 30%
อีก30% ก็ ตอนถึงช่วงแข่งก็น่าจะ 100%
ใช่ เราต้องรีบทำร่างกายให้ทันแข่งเนาะตอนนี้เพราะว่า พี่อ้อมสายไหมกระชับ เขาไม่ใช่กระชับสิ กระซิบมาแล้วนะครับว่า ต้องกลับมาให้ทันแข่ง หมายถึงสภาพร่างกายต้องกลับมาให้ทันแข่ง แต่ก็ ทำเต็มที่ ช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วง ปลายของการซ้อมละ มันก็จะเป็นการลงทีมซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนการทำร่างกายเนี่ย มันก็ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องใช้ระเบียบ ต้องมีวินัยในตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยไม่น่าจะเป็นห่วงสำหรับแอเบล แล้วก็นักกีฬาคนอื่นๆในทีมของเรา รวมถึงน้องๆที่เป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาเล่นใหม่ในปีนี้ก็ไม่มีใครน่าเป็นห่วงทุกคน ปอนมองว่าโอเคหมดในทีมเราปีนี้ เพราะว่าหนึ่งด้วยคือเราอยู่กันเหมือนบ้าน เรามีอะไรเราคุยกันทุกอย่างหลังบ้านเราเต็มที่มาก ส่วนนักกีฬาที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยก็เต็มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเต็มที่ ปอนเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่น่าจะแฮปปี้สำหรับขอนแก่นสตาร์ VC ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็จะออกไปถ่ายรูปนิดหน่อยก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่า มาทั้งทีเนาะนานๆได้ออกมาข้างนอกก็ ไปคาเฟ่ไปอะไรถ่ายรูป ก็นั่นแหละ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ กับที่ไหน
นอนนา
นอนนาคาเฟ่นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ อาหารที่นี่นะครับ ก็รสชาติอร่อยพอสมควรนะครับ แต่เครื่องดื่มเด็ดมาก ปอนแนะนำนะครับ ชาเขียวสำหรับใครที่ชอบชาเขียวเหมือนปอนจะสังเกตว่า เวลาเราไปคาเฟ่หรือไปร้านกาแฟทุกที่เราจะสั่งชาเขียวเพราะเราเป็นคนชอบมาก แล้วที่นี่คือรสชาติได้มากนะครับสำหรับชาเขียวที่เราสั่งมา ต้มยำอร่อยเครื่องแน่น แต่ว่าแอบติดหวานไปนิดนึง สำหรับคนอื่นก็น่าจะโอเคมั้งแต่ปอนเป็นคนไม่กินหวานไงปอนกินรสจัด แบบจัดมากแบบพริกพริกแบบเผ็ดเผ็ดมะนาวต้องสุดอะไรเงี้ยปอนเป็นคนกินแบบนี้ แต่ละรสชาติคนกินทั่วไปมันก็น่าจะอร่อยเขาแต่ว่าเราเป็นคนกินรสจัดสำหรับเรามันก็เลยแอบติดหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลาแนะนำนะครับ ก็คือที่นี่กุ้งแช่น้ำปลาเด็ดมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะไปเดินถ่ายรูปแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปกันนะครับ
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy.